วันนี้รัฐมนตรีสีหศักดิ์เนี่ยนะครับที่ คุณพี่เป๊ปซี่ไปทำข่าวที่กัวลาลัมเปอร์นี่ก็พูดชัดเจนนะครับ เราจะไม่พูดเรื่องหยุดยิงก่อนนะฮะ และเราจะไม่ยอมรับเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นต่อให้อันวาหรือ สารพัดนะครับ พ่อของอันวามาเนี่ยพูดแบบชาวบ้านเลยนะให้พ่อของอันวามาบอกให้หยุดยิงเราก็ไม่หยุดตราบใดที่กัมพูชายังไม่ทำตามใน3ข้อที่เราต้องการ นะฮะอันนี้จุดยืนของกระทรวงการต่างประเทศชัดเจน นะครับ ลองนึกดูว่าถ้าวันนี้ ยังเป็นรัฐบาลที่พรรคเพื่อไทย ที่มีทักษิณชินวัตรชักยายอยู่เบื้องหลังเป็นรัฐบาลเป็นแกนนำรัฐบาลอยู่ เกิดอะไรขึ้น แล้วลองนึกดูว่าถ้าวันนี้ ไอ้กฎหมายคาสิโนเนี่ยนะครับพวกเราไม่ช่วยกันต่อต้านนะประชาชนภาคส่วนองค์กรต่างๆไม่ช่วยกันต่อต้าน แล้วเกิดมันอนุมัติมันผ่านสภาขึ้นมาคาสิโนผ่านสภาขึ้นมา พวกทุนเทาทั้งหลายซึ่งส่วนหนึ่งก็อยู่ในกัมพูชาสนับสนุนเงินให้กับฮุนเซนเอาอาวุธเอาเงินมาซื้ออาวุธมาเข่นฆ่าพี่น้องของเราทหารของเรา แล้ววันนี้เกิดมีคาสิโนขึ้นมาอย่างถูกกฎหมาย ไอ้ทุนเทาเหล่านี้แหละครับมันก็จะมามี ธุรกิจในประเทศของเรา มันก็จะ มาทำมาหากินร่ำรวยในประเทศของเราเอาเงินเทาจากประเทศกัมพูชามาฟอกในประเทศของเรา อะไรจะเกิดขึ้นครับ ถึงบอกว่านี่คือโชคดีนะครับที่เรา ได้ รัฐบาลที่ไม่มีทักษิณชินวัตรมาอยู่เบื้องหลังแล้วรัฐบาลทักษิณชินวัตรอยู่เบื้องหลังหมดอำนาจไป คำถามคือว่าเขาก็ยังไม่ละความพยายามนะครับ เขาก็ต้องกลับมาสู่อำนาจใหม่อีกนะก็ไปหาตัวผู้สมัครมาใหม่นะครับแคนดิเดตนายกมาใหม่มา ปะแป้งแต่งหน้านะ เอาภาพลักษณ์ให้มันดูดีโอ้นี่เป็นระดับด็อกเตอร์เลยเป็นนักวิทยาศาสตร์ นะ แต่สุดท้ายทั้งหลายทั้งปวงอะครับ เขาก็คือคนบ้านเดียวกัน นะ คนบ้านเดียวกัน คุณผู้ชมคิดว่าคุณยศนันท์เนี่ยนะครับเอาละเราไม่พูดเรื่องความรู้ครับเรียนเก่งเป็นนักวิชาการเป็นนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยนะ แต่ถามว่าเวลาจะตัดสินใจทางการเมืองเนี่ย เชื่อหรอครับ ว่าเขาจะตัดสินใจทางการเมืองในเชิงนโยบายแบบอิสระ แม่ไม่ยุ่ง พ่อไม่ยุ่ง ลุงไม่ยุ่งลุงไม่ยุ่งลุงซึ่งอยู่ในคุกจะไม่ยุ่ง นะ เพราะ เรามาไกลระยะระดับหนึ่งแล้วหมายถึงไกลจากอะไรไกลจากอิทธิพล ของตระกูลทักษิณชินวัตร และเครือข่ายของเขาซึ่งเชื่อมโยงกับกัมพูชาเนี่ยนะเรามาไกลแล้ว ถ้าเราจะกลับไปอีกทุกอย่างก็จะเริ่มกลับไปนับหนึ่งใหม่อีก นะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องพิจารณา นะครับ